ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
เอ้าวันนี้เช้าวันเลขออกนะพี่เนาะ
มื้อเลขออกแต่ว่า พี่น้องไผเบิ่งทันก็ทันเด้อบัดนี้ ฝันเป็นโตแดงจึ่งคึ่งเมื่อคืนนี้
อืม
ฝันว่าปู่ใส่ไปเอาของมาให้เลขอยู่ในหันแดงจึ่งคึ่งเมื่อคืนนี้ มื้อเลขออกเลยค่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะ เป็นกำลังใจทางช่องน้ำแน่เนาะค่ะมื้อนี้ขออนุญาตสรุปตั้งแต่ ปู่ไหผีย่าตะเคียน ปู่ชัยภูมิแล้วก็เลขฝันเนาะค่ะ ตอนนี้ FC รอเลขฝันก็ให้เลือกเอาตัวมักจับตัวชอบเนาะค่ะ ดวงคนเฮามันบ่ซ้ำกัน เบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิไปสิมาตัวใดก็สิเว้าตัวมันมักตัวมันชอบตัวพิเศษ ให้ฟังคือ มักเสียนี้พี่น้องมักเลข เห็นแล้วก็เลขฝันเจ้าของเมื่อคืนนี้เนาะค่ะตั้งแต่ต้นงวดมาบ่ทันฝัน ก่อนอื่นเนาะค่ะ ปู่ไหผีให้มาแล้ว157เนาะค่ะ บนหัวหมูได้หัวหมู บนไก่ได้ไก่ ก็สิได้ไปแก้บนปู่หัวหมูปู่อันไหผีนี่ที่แรกคือเลขซุยหน้าซุยหลังพี่น้อง อธิษฐานจิตไปนำเบิกทรัพย์เด้อถ้าถืก ค่ะอธิษฐานนำปู่แปดศอกปู่ไหผีปู่บอกจนได้ซื้อที่เนาะค่ะ ปู่เอ้ยว่าซั่นเบิดปัญญาละซื้อเลขซุยหน้าซุยหลังกันซื้อหน่อยบ่ถูกซื้อหลายบ่ถูกว่าซั่น เบิดปัญญาซื้อให้ปู่ซอยลูกอีกแน่ลูกขอ3 ล้านลูกสิเซาขอปู่ไหผีว่าซั่น ขอปู่เว้ากับปู่ไหผีเด้นี่พี่น้อง คันถูกสามตัวงวดนี้นะท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อบ่แม่นสามตัวหน้าสามตัวท้าย ของเรามันมักออกสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะ ไปขอท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อแต่ว่าคันถูกสิเลี้ยงหัวหมู คันถูกสองตัวสิได้ไก่ต้มได้ปู่อยากกินหยังว่าซั่น แต่เราให้ไก่ตัวเราให้นี่มีอยู่แล้วว่าซั่นบอกปู่ให้ผีไว้ ปรากฏว่าถูกสามตัว ก็เลยไปแก้หัวหมู เลขหัวหมูที่เฮาแก้คือเลขจุดธูป ว่าไปแต่ตำลาวดิมันบ่ทันไปจักเที่ยตำลาวก็ได้ นำในเด้อผู้ใดซื้อตำลาว157มันบ่ไปตำลาวก็ย้านมันมาตำไทยเฮาอาจสิตัดเป็น1557ก็ได้เนาะค่ะ17แต่เบิกทรัพย์ซื้อแล้ว17เพราะว่า ขออยู่ลานพญานาคนี่ได้17ตัวเดียว17ตัวเดียวลานพญานาค ไปขอหลายหม่อง FC จะสับสนหลายหม่องเนาะเฮา ไปขอว่าภูมิใดแข็งแข็งไปจุดธูปเอาก็ไปขอเอา แต่ละภูมิเพราะว่าเป็นหยังคือได้ขอแบบนี้ มันแม่นแหมพี่น้อง สามโตก็ถืก สองโตก็ถืก ว่าแต่ภูมิเพิ่นแข็ง ถืกคักถืกแน่ ถืกจนปลดหนี้ ถืก 700,000 ถืกล้านก็มี บ่แม่นเบิกทรัพย์ถืกได้ เอฟซีถืก เพิ่นว่าไปขอแหน่นะ ภูมิอยู่นี่คือแข็งแท้ว่าซั่น เดี๋ยวนี้เลขออกนำภูมินำอันปู่ตา นำภูมิที่ว่าแข็งแข็งแหม เฮาฝันจนเป็นลมมันก็บ่ถืก บ่คือไปขอเอานำภูมิ ภูมิใดเพิ่นแข็งเพิ่นให้ถืกแหม ก็เลยได้ไป ได้ 157 หลังจากนั้นไปขอย่าตะเคียน ย่าตะเคียนนี่แหล่งใหม่ดอนปู่ตา ย่าตะเคียนอยู่อุดรเนาะ โอ้ หม่องนี้คักเติบพี่น้อง 5 เดือน บ่แม่น 5 งวด 10 กว่างวดก็มี ถืกหลายคน ถืกจนเซาขอ เป็นหยังคือเซา ย้านว่าซั่น ลูกหลานว่าอย่าขอเถอะ อันถืกเลขดูหลายย้านมีแนวเจ็บแนวป่วยว่าซั่น ก็เลยเซาว่าซั่น ก็เลยพาเบิกทรัพย์ไปแหน่นะ คือสิเข็ดสิขวาง คือสิให้แม่นแท้เดี๋ยวนี้ ภูมิหม่องใดว่าซั่น ไปฮอดแล้วเป็นย่าตะเคียนในดอนเนาะ แล้วก็สิมีศาล มีต้นไม้ใหญ่ ก็เลยไปขอ ขอแล้วก็ระหว่างจุดธูปอธิษฐานหลับตา มืนตาขึ้นเพิ่นเลยแสดงอภินิหารว่า หรือตาฝาด อันนี้บ่แน่ใจ เห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย ใส่ เห็นแต่หลัง ข้างหลังผ้าสบาย ย่างเข้าไปในต้นไม้ ที่แรกบ่ได้ตกใจ คิดว่าแม่นเขามาขอเลขนำ เอ๊ะ เขาคือสิฮู้ว่าเฮามาขอเลข คือบ่ได้บอกไผนะ ว่าซั่น ได้ย่างไปเบิ่ง บ่เห็นไผจักคน ก็มีแต่เบิกทรัพย์เห็นสละ เลขธูป 859 ได้แล้วก็ไปซื้อซั้นแหล้วพี่น้อง สองตัวล่างนี่ได้ 15 กับ 21 มักหลายก็ว่า 21 เด้อพี่น้อง บ้านนี้ซื้อเลขเสี่ยงไว้ ฝันว่าพาเอฟซีไปนอนโรงแรมห้าดาวไปฉลองว่าซั่น ถืกเลขหลายๆ ว่าซั่น เขาละจัดพาข้าวให้แต่ต้นซอยฮอดท้ายซอย คักบ่ อยากกินก็บ่หมด บาดนี้หลายโพดหลายโพ ได้กินเบิดซุคน กินก็ฮอดแต่บ่เบิด คักบ่บาดนี้ เบิกทรัพย์จัดให้เป็นจั่งใดว่าซั่น ในฝันนั่นว่า บาดที่นี่ก็คิดว่าสิไปชัยภูมินี่ สิไปบนให้เลขออก 859 สิได้มาซอยย่าตะเคียนตั้งศาล สิเอาย้ายศาลเพิ่นออกมา สิได้หอโฮงให้ย่าตะเคียนใหม่ว่าซั่น ก็เลยไปชัยภูมิ ตอนเพิ่นเว้าจุดธูปก็เลยอธิษฐานให้ออก 859 เด้องวดนี้ เลขธูปก็ออกสองตัว ลูกก็สิขอออกสามตัวย่าตะเคียน ไปบนย่าตะเคียนไว้ เว้าในใจมีไผฮู้ยินนำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันสิออก859อีหลี เลขธูปตัวใดฮู้บ่859อ๋อแดดพี่น้องจังได๋ยังไปตรงยาตะเคียนคักแน่แต่มันสิออกตัวนี้ล่ะคักคัก
859
แต่ว่าเลขเก้าบ่ชัดเลย ไปถือตัวดกมุมได้บัดนี้ เบิ่งทางข้างเบิ่งดีๆเด้อมันเป็น850นี่ในส่วนตัว เลขเพิ่นน่ะ859แต่ว่าเฮาเบิ่งนี่มันเป็น 850ก็เลยซื้อกันไว้
อืม วันนี้คือสรุปเลยใช่ไหมครับ
อันนี้คือสรุปแต่ว่าเมื่อคืนนี่ติ พี่น้อง เมื่อคืนฝันเป็นโตบ่ต้องตีหรือว่าปู่มาบอกก็บ่ฮู้ฝันว่าอยู่เรือนหลังใดบุคนหลายๆ เพิ่นได้ใส่อีหลาอีหลา ไปเอาของให้ปู่แนวสั่นก็เลยย่างไปเอาของมาแล้วเป็นฝาอีหยังดอกฝาใหญ่อยู่ หงายหน้าขึ้นมา เลขแดงจึ่งคึงอยู่หั่นแหม2555มันว่า โหยบ่เป็นตาซื้อเลขหาหลายโพดเลยวะแต่ว่าข้างล่างเป็นสองตัวแหม
อืม
80แหม
อืม
ไปตรง850ที่เบิกทรัพย์เห็น หา80คันเฮาตัดมันสิมี80 แดงจึงครึ่งฝันนี่นี่255กับ80ผู้ใดตามความฝันนี่ฝันเป็นโตบ่ได้ตี
อืม
แต่ฝันสองเที่ย เที่ยก่อนนั่นฝันได้ตีเด้ ฝันว่าแม่นวลเพิ่นตุย แม่นวลไปหาอยู่ลานพญานาคเพิ่นตกน้ำได้ซอยขึ้นมาได้ บาดนี้เห็นพ่อสอย่างขึ้นมาใหม่ พ่อสอได้ว่าโอ้ยขอบคุณเบิกทรัพย์หลายๆที่ซอยแม่นวลเพิ่นว่า แต่ก็บ่มุ่งคือเก่าดอกตุยคือเก่าเพิ่นว่าเอ้าไปตุยจั่งใดคือจั่งซอยได้แล้วไปตุยอยู่ทางอื่นเพิ่นว่า ตุยอยู่ทางอื่นเอ้า เพิ่นตุยแล้วแม่ว่าซั่นก็เลยตื่นขึ้นมาแม่นวลผมาอีหลีบัดนี้กับพ่อสอแม่นวลแม่นวลอายุเท่าใดว่าซั่นได้ถามแก แม่นวลได้บอกว่าอายุ66ย่าง67เนาะ
อืม
มาสิให้เบิ่งทีละช็อต
อ่ะขอดูหน่อยครับ
อันนี้คือเลขที่เราไปเอา ปู่ไหผี 157
เอา กลับไม่กลับหัว856ด้วยเหรอ
ย่าตะเคียน859
กลับหัวด้วยนะครับ856ด้วยนะฮะ
ค่ะกลับออเดอร์เพราะว่าคลิปก่อนเบิกทรัพย์กลับให้แล้ว
อืม
คลิปแรกๆน่ะ
ว่าดังมากเลยนะ856นี่ก็ดังมากเลยนะ
คลิปแรกๆน่ะเบิกทรัพย์กลับให้แล้ว
อืม
คันสิกลับก็สิ856ล่ะพี่น้อง
อืม
คลิปแรกเราก็มีอยู่ดอกเนาะ
เดี๋ยว FC ว่าไม่เห็นนะฮะ
เดี๋ยวสิกลับให้นำก็ได้คันบ่ว่าหลายตัว
856อันนี้คือ
เพราะว่ามันอั้นเขาว่า 859
ครับใช่ชุดหนีอั้นนะฮะ
มันอั้น
856นะครับผมกันไว้นะครับวันนี้คือสรุปนะ
กันไว้เนาะ
FC นะ FC อย่าเพิ่งสับสนเนาะ อืม แต่เลขธูปชัยภูมิคือ 859นะฮะ
ย่าตะเคียนกับชัยภูมิน่ะ859เบิกทรัพย์ไปนั่งเอา05แต่เบิกทรัพย์หันมากกัน850อันนี้คือสรุปเนาะ
ครับ มาแล้วครับ
อันนี้กลับหัวให้พร้อมสิว่าบ่เห็น
ดอนปู่ตาชัยภูมิแล้วก็ไหผี
ชุด 3 ตัว
โอเคอันนี้ชัดเจนแคปไว้นะ FC นะ วันนี้วันโชควันลาภแล้ว ครับผม
บัด ไปช้าๆจักหน่อยเนาะ บัดนี้เลขฝันเมื่อคืนเนาะค่ะกับฝันรอบแรก
ครับ อันนี้เบิกทรัพย์ฝัน
อันนี้ฝันเนาะค่ะ
ไม่รู้ว่าปู่มาบอกหรือเปล่าอันนี้แต่ฝัน
จักคือกันเป็นฝันฝันเป็นตัว ผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็ผ่าน อาจจะเป็นชุดหมีอันก็ได้เนาะเขาว่าอันเบิดล่ะ
ผมเห็น6ทีไรผมปวดหัวทุกทีเลย
มันได้เป็นปวดหัวบ่
มันต้องได้กลับตลอด
โอ้ย มันสิกลับติดโอ้โห
โอ้ยถ้าเกิดมาตัวนี้ปวดหัวเลย
ปวดหัวเลยเนาะ
เลขหลายทันที
เฮ็ดจั่งใดมันได้จั่งซั้นเนาะ เอากลับไป
ถ้าไม่กลับมันก็จะพลาดโอกาสนะ เอาพิจารณาดู
อันนี้เลขฝัน
นะครับผม เป็นเลขฝันนะครับฝันของเบิกทรัพย์นะ
ถ้าผู้ใดมักฝันเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าตัวหนึ่งซื้อบ่ได้ก็ย้ายไปตัวหนึ่งเด้อพี่น้องมันเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด ก็สำหรับเบิกทรัพย์ซื้อไว้สู้โต ซื้อไว้หลายตัวเพราะว่า
ครับเป็นแนวทางเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
ครับ
ซื้อตัวเดียวก็โอกาสถูกก็น้อยบาดนี้ชุด2ตัวเนาะค่ะ2ตัวจะชอบตัวนี้
ชุดขวัญใจผู้เฒ่านะ
ขวัญใจผู้เฒ่าบ่
เขียนด้วยครับขวัญใจผู้เฒ่า
กระดาษ 2ตัว ก้นขะล่อ2ตัวล่างซะเนี่ยบัดนี้
แต่ดอนปู่ตาได้อะไรนะ859นะ FC นะ859 856นะครับผมแล้วก็850อันนี้เป็นความฝันของเบิกทรัพย์แล้วก็ชุดเน้นชุดตัดชุดสรุปนะครับ
อันนี้ที่ว่าตัดออกมา2ตัวเนาะ แต่ว่าสีเน้นให้ตัวเดียว ตัวนี้บ้านบอกไว้ได้ตัวนี้
อันนี้ความฝันใช่ไหมนี่
อันนี้ชุด2ตัวล่าง
สองตัวล่าง
ทั้งความฝันทั้งที่ไปหามา ตัวซื้อ
สรุป
ตัวเบิกทรัพย์ซื้อ
โอ้ตัวเบิกทรัพย์ซื้อ
ขวัญใจผู้เฒ่าเม็ดเดียวหางเดียว1221 1221ถ้าผู้ใดซื้อได้ กับ59นี่ย่านซื้อบ่ได้คันซื้อได้ก็59แต่ว่าพิเศษ1221เด้อ
อันนี้คือเบิกทรัพย์ซื้อเน้น
วันแม่น ย่าตะเคียน ได้21มักตัวนี้เพราะว่าเป็นวันเกิดลูกชายวันที่12อายุเพิ่น18ปีเนาะค่ะ 18 ปีเนาะค่ะ อันนี้คือชอบ ซื้อสองตัวไว้แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ไผมักกะจัดเนาะค่ะ
เอาสำหรับ FC ที่ติดต่อนะครับ บอกหน่อยครับผม
เบอร์นั้นมันหันอยากเต็มจะได้บาดนี้รับสาย
โทรศัพท์มี
มันห่างแหม
<laughs> ไม่ห้างหรอก
มันค้างแหม
มันค้างเฉยๆเดี๋ยวให้มันได้พักผ่อนก่อน
มันหยุดๆๆๆ มันค้างน่ะ ไอ้เบอร์แรกน่ะ ผู้แอดไลน์มาก็หลาย บัดนี้ไลน์เต็มเด้อค่ะ รับเพื่อนบ่ได้ ก็ขออภัย แต่ว่าก็เห็นข้อความอยู่ในหั้นล่ะค่ะพี่น้อง
ก็เป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะก็
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เบอร์โทรก็เบอร์เก่าเนาะค่ะเนาะ
นะครับ เบอร์อะไรครับผม
เดี๋ยวอันขอจด ขอเอาอีกแผ่นมาให้เบิ่งเนาะ มันสิมีเบอร์โทรอยู่
นี่เบอร์โทรนะครับ สำหรับ FC ที่อยากทักหาเนาะ
นี่เบอร์ใหม่แอดไลน์นะ
ครับผม ครับผม
มันรับบ่ทัน 0648796027 แอดไลน์มาไว้เนาะ อาจจะเอาเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนคลับ